สวัสดีครับผม KYB Gamer นะครับ อ่า วันนี้นะครับแล้วก็ถึงตาของนักดาบแล้วนะครับ การอัพ status และ skill status ก่อนเลยอย่างแรกนะครับ สาย Guild War PVP นะครับ Strength แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ AGI จริงๆ อัพไหม อัพด้วยนะครับ AGI อัพประมาณ สามสิบ แล้วก็ Vit Vit เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับ อ่า Vit เนี่ย ถ้าเราไม่อยากโดน stun ในการ PVP หรือ Guild War นะครับ Vit เนี่ยบวกกันให้ได้ หนึ่งร้อย นะครับ มันจะกัน stun ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อัพ เจ็ดสิบ ขึ้นไปบวกกันยังไงก็คือเห็นไหมครับ มันจะมีเลขด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็คือบวกจากการใส่ของบวกจาก buff ต่างๆนะครับ ด้านหน้าคือจากการที่เราอัพไปนะครับ มันอัพได้เต็ม เก้าสิบเก้า นะครับ แต่ว่าไม่ต้องอัพเต็ม เอาแค่กัน stun ได้ก็พอแล้วนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ ขึ้นไปแล้วก็หรือไม่ก็บวกกันให้มันได้ หนึ่งร้อย ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมา INT นี่ไม่ต้องไปอัพนะครับ Knight ห้ามอัพเลย skill นี้ไม่มีใครเขาอัพกันนะฮะ เอ้ย status นี้ไม่มีใครเขาอัพกัน ต่อมา Dex นะครับ Dex แนะนำว่า สามสิบ ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่งั้นจะตีจะตีใครไม่โดนเลยนะครับ ยิ่งไปเจอฮันฮันสาย AGI แอด AGI ก็คือแทบไม่โดนเลยถ้าอัพ Dex ต่ำกว่า สามสิบ อย่างน้อยนะครับ สามสิบ อย่างมากก็ สี่สิบ ไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกินนี้ แล้วก็ Luck ไม่ต้องอัพนะครับ นอกจากเล่น Knight สายสาย Luck นะฮะ สาย War ก็ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครเล่นสาย AGI ที่ไม่ได้ War นะครับ ก็ Strength แปดสิบ ขึ้นไป AGI แปดสิบ ขึ้นไป อัพ Vit นิดหน่อยก็ได้ไม่เกิน ห้าสิบ แล้วก็ Dex Dex สามสิบ ขึ้นไปเหมือนเดิม สาย AGI นะครับ อันนี้คือ AGI ไม่มี Luck เลย หรือว่าถ้าใครจะเล่น AGI Luck ก็ Strength เจ็ดสิบ ขึ้นไป AGI แปดสิบ ขึ้นไป Vit อัพนิดหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ Dex สามสิบ ขึ้นไป แล้วก็ลงที่เหลือลง Luck ให้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ status ของ Knight หรือไม่ใครจะเล่นแบบว่า Knight สายถึก ถึกแบบถึกๆเลยก็เน้น Vit ไปเยอะๆเลยนะครับ Vit แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ Dex Strength นะครับ เน้นถึก ถ้าเน้นถึกไว้ก่อนก็ Vit เก้าสิบเก้า ไปเลยนะครับ เป็นสาย tank tank บอส tank อะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อมาผมจะพูดเหนื่อยๆนิดนึงนะ ไม่รู้เป็นไร ทำไมเหนื่อยวะ ต่อมานะครับ skill อ่า เริ่มต้นด้วย skill แรกเลยนะครับ Sword อันนี้คือดาบมือเดียวกับดาบสองมือ ถ้าเกิดว่าเราใส่ดาบมือเดียวเนี่ย แล้วเราอัพ skill นี้ Attack มันจะบวกตามเลเวลที่เราอัพนะครับ อัพไปหนึ่งเลเวล Attack บวกสี่ อัพไปสิบเลเวล Attack บวกสี่สิบ อันนี้ใส่ดาบเฉพาะดาบมือเดียวนะครับ คือสาย Vit ส่วนดาบสองมือสาย เอ จี ไอ นะครับ ก็เหมือนกันใส่ดาบสองมือก็บวก Attack ก็คือเลือกเล่นเอานะครับ ใครเล่นสาย AGI ก็อัพดาบสองมือให้เต็ม ใครเล่นสาย Vit ก็อัพดาบมือเดียวให้เต็ม หรือถ้าใครจะอัพสองอันก็เล่น job ห้าสิบนะครับ ต่อมา skill นี้นะครับ เลือดเด้ง อัพเต็มไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครคิดว่ารวยไม่อัพก็ได้ มีตังปั๊มก็แล้วแต่นะครับ ต่อมานะครับ skill Bash อัพเต็มแน่นอนเต็มสิบนะครับ skill นี้ แล้วก็ Endure Endure นี่ skill นี้ก็เต็มสิบนะครับสำหรับ Knight สาย Vit ที่ชอบลากชอบแท้งนะครับ skill นี้จำเป็นมากเอาไว้ลาก พอเวลาเรากดใช้เนี่ย สังเกตป่ะครับว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เวลาเราลากมอนเยอะๆเนี่ย เวลามอนตีอ่ะตัวมันจะกระตุกกระตุกกระตุกแล้วทำให้เราเดินไม่ได้ ถ้าเป็นอ่า Sword หรือ Knight นะครับ ใช้ Endure ปุ๊บ ตัวมันจะเดินลื่นไหลเหมือนใช้ สี่จี เลยครับ skill นี้นะครับจำเป็นเหมือนกันสำหรับสาย Vit สำหรับสาย AGI ผมไม่แนะนำให้อัพนะครับ เพราะว่าสาย AGI มันหลบได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันบนนี่ก็ Provoke นะครับ เอาไว้เรียก monster เข้ามาหาเรา อันนี้อัพไปสัก ห้า ก็พอนะครับ แต่ skill นี้จะใช้ไม่ได้กับมอน undead นะครับ มอน undead คือมอนผีทั้งหลาย ผีที่อยู่ในคนคุก ผีที่อยู่ในเอ่อพายอนนะครับ จะใช้ skill นี้ใส่ไม่ได้ อ่า skill ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้นะครับ Magnum Blade ผมไม่แนะนำให้อัพนะครับ เพราะว่ารอไปเปลี่ยนอาชีพเป็น Knight ดีกว่า มันจะมี skill Bowling Bash นะครับ ซึ่งแรงกว่ามาก skill นี้เลยไม่แนะนำให้อัพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ status แล้วก็ skill แม่ผมเป็นไรไม่รู้อะทำไมพูดไปเหนื่อยไปวะเนี่ย หรือเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวปลามาวะ อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ